กว้างเหมือนซี่รี่ส์ 5 ราคาเท่าซีรี่ย์3แถม Wanranty ศูนย์ BM ถึงปี 2027 เลยค่ะ และนี่คือ BM 330Li M Sport ปี 2022 ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาทำออกมาให้ยาวขึ้น ภายในด้านหลังเนี่ยนั่งสบายเหมือนนั่งซีรีส์5เลยค่ะ แต่จ่ายแค่ในราคาซีรี่ย์3เท่านั้นค่ะ ดูสิคะนั่งแล้วเหยียดขาสบายมาก feel ผู้บริหารสุดๆ บอกเลยว่า legroom ที่เขาให้มาเนี่ยกว้างมากๆ นั่งสบายทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งแน่นอนค่ะ ผู้หญิงอย่างเราก็ต้องมีหลังคาซันรูฟใช่ไหมคะ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้เน้นมีไว้ก่อนสบายใจ Apple CarPlay ก็สำคัญมากนะคะ เวลาเปิดแผนที่ขึ้นจอเนี่ยคือสะดวกสุดๆ ไม่ต้องก้มมองมือถือเลย เปลี่ยนเพลงก็ง่าย ปลอดภัยกว่าด้วยค่ะ ใครชอบฟังเพลงจะ love มาก เพราะ Harman Kardon กระจายเสียงรอบคัน ไม่ว่าจะคนนั่งข้างหน้าหรือว่าข้างหลังก็ได้ยินเสียงเพราะเท่ากันเลยค่ะ คันนี้แอร์เป็นแบบแยกโซนค่ะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าง่ายมาก บอกเลยว่าครบมาก คันนี้ขับง่ายนะคะ คันไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกินกำลังพอดี ใครมีเพื่อนเยอะๆก็สบายเลยค่ะ และที่ทำให้ผู้หญิงอย่างเรามั่นใจสุดๆเลยนะคะ คือคันนี้เขามีประกันผ่านศูนย์ BM ถึงปี 2027 เลยค่ะ แล้วก็มี BSI ดูแลฟรีอีก 100,000 กิโลเลย บอกเลยว่าคันนี้เหมาะกับผู้หญิงอย่างเราสุดๆเลยค่ะ